รีวิวเครื่องเล่นวิทยุแบบหูหิ้วนะครับ เสียงดีมากนะฮะตัวนี้เป็นยี่ห้อ Sony Model ICF แปดหนึ่งศูนย์ วี ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลย มีสายไฟแถมให้นะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ ใช้ถ่านได้นะครับ ถ่านเบอร์ C สาม ก้อนนะครับ ทดสอบให้เรียบร้อย ตัวนี้ Made in Japan นะครับ หายากนะฮะสำหรับวิทยุ Made in Japan แล้วรับคลื่นบ้านเราได้หมดนะครับ ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะฮะ Made in Japan นะครับ ใช้ไฟบ้านเรานะครับ เสียงดีมากนะครับ ตัวนี้ใช้ถ่านได้พกพาสะดวกนะครับ เสียงดีกว่าวิทยุแถวบ้านเราแน่นอน เป็น Made in Japan จะหายากหน่อยนะครับ แล้วเป็นคลื่นถึงบ้านเราด้วยนะครับ เดี๋ยวทดสอบเสียบไฟแล้วกันนะครับ ถ่านใช้ได้แน่นอน test ให้เรียบร้อยนะครับ กับสายไฟที่แถมให้ซื้อไปพร้อมใช้นะครับ มีสายไฟแถมให้ มีหูหิ้วสามารถพับได้นะครับ พับเก็บพับขึ้นได้นะครับ เริ่มต้นเสียบปลั๊กไฟนะครับ เปิดไฟแล้วก็เปิด เปิด power ตรงนี้นะครับ ปุ่ม power ตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นปุ่มไฟหน้าปัดนี่ฮะ มีไฟหน้าปัดด้วยแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี สถานะด้านใน เวลาเจอคลื่นนะ เจอคลื่นไม่เจอคลื่นนะครับ เดี๋ยวสอบ เอ เอ็ม เลื่อนมาซ้ายสุดนี่อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ FM AM นะ ระบบทีวีนี่เป็นของญี่ปุ่นเขาของเราไม่มีนะ เราเลยใช้แค่ FM กับ AM นะครับ อันนี้ เอ อันนี้ FM นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะฮะ เลยจาก เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์เนี่ย เป็น หนึ่ง สอง สาม Channel นี่จะถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์เลยนะครับ ชัวร์ๆนะฮะ รับได้
From London, this is B B C News from the B B C World Service.
อันนี้ เมส หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ เสียงทุ้ม เสียงดีมากครับ ไฟหน้าปัดติดนะครับ มีหูฟังด้านข้างนะครับ
Hong Kong has handed down jail terms of up to
ด้านข้างมีหูฟังนะครับ ตรงนี้นะฮะ
convicted over the storming of the
เสาวิทยุตรงรุ่นทุกอย่างใช้ถ่านได้นะครับ
protests five years ago.
ด้านข้างก็จะมีปุ่ม volume กับปุ่มโทนอ่าปุ่มจูนขึ้นนะครับ
Demonstrators broke into the territory's
อันนี้เมสหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ
on the first of July
ก็คือใกล้ร้อยแปดแล้วเลยไปหน่อยนึงก็ร้อยแปด
Windows
พาไปสู่วิธีคิด วิธีคิด พาไปสู่พฤติกรรม
อ่านได้ตั้งแต่ สิบเอ็ด
เสียงดนตรีที่ทำให้คุณยิ้มได้ร่วมต่อ ใจเย็นๆ ค่อยๆ พูดค่อยจา จะลาออกกันเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เสียงดีมากนะครับ เสียงจะทุ้มหม้อลำโพงมันตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ระบบเสียงของ Sony เป็นเสียงดีด้วยนะ เป็น Made in Japan ด้วยนะครับ
อยู่ดิฉันนุชนาถอุมานันท์นะคะ วันนี้คุณถนอมติดภารกิจ
New Normal
ไอที
หาคลื่นที่มีเพลงยังไม่เจอ
นะคะ
ข่าวพอดี
ให้เหงาสักเท่าไหร่
เสียงดีมากนะครับ
ไปรบกวนเธอต่อไป ก็ตอนนั้นฉันเองก็ไม่รู้
พอแต่เปิดผ้ากัง
เสียงดีฮะ ตัวนี้เสียงดี เวลาปิดเครื่องก็กดปุ่ม power ตรงนี้ขึ้นแล้วกันนะฮะ ใช้ถ่านได้ ใช้ไฟได้พกพาสะดวกจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ